ธรรมชาติอ่ะ
แบบ ริมทะเล
โอเคได้ริมทะเล
ชายหาดภูเขาอะไรนะจัดมา
อุ้ยเกือบแล้ว เฉียดีนะห้อยพระ
บรรยากาศกำลังดีดูดิเห็นไหม
ริมทะเลถูกต้องไหม
ท้องฟ้า ที่ตรงเมื่อกี้มีใครมายัง
ไม่เคย
โอ้โหเราคน
เออใช่
โห
มันน่าตื่นเต้นตรงไหนวะ
ก็รู้
อะไรนะ นี่
เดี๋ยว อันนี้มันริมทะเลตรงไหน
ก็ใจเย็นๆดิมันยังไม่ถึงไง นี่ว่าไงตรงนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นด้วย
แล้วจะนอนอาบแดดยังไง มันมีลูกบอลอะไรพวกนี้หรอ
มีนี่ไงเอาเป็นหินไปก่อนได้ไหมอ่ะแบบปลาเล่นอะไรเนี่ยลูกบอลเนี่ย นี่ไง ริมทะเล สวยงาม
เล่นน้ำเปล่า
นี่
เราล็อกรถด้วยดิล็อกรถด้วยดิ
อ่ะล็อกรถอ่ะ
จะ เสื้อผ้าเปียกหมดเราต้องถอดเสื้อผ้าด้วย
บ้าปะวะเหี้ย ถอดบ้าเลยถอดไม่ได้บ้าปะเนี่ยโรคจิตปะเนี่ย
เอาถอดรองเท้าไง
ถอดอ๋ออ่ะรองเท้า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจม เรารู้อะไรบ้างเนี่ย
เหี้ย เราเป็นไรอ่ะ เราทรงซอฟปะเนี่ยเสพมาปะเนี่ยอยู่ไม่นิ่งเลยขาดูดิดูขาดิ
อะไร
ดูขาดิเป็นไรนะอยู่ไม่นิ่งเลยอะ ดึกดัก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 อะ
ไม่ไม่เสพไม่เสพไม่เสพ ดมอย่างเดียว
ทรงจมูกขาวเหรอ
ไม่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  ดมดมอย่างอื่นดมอย่างอื่น
อ๋อดมดมไอ้พวก
ดมตามซอกขาที่เราบอกวันนั้นนะจำได้ไหมเราไปลองดมแล้วสดชื่นมาก
ดมอะไรนะ
ซอกขาซอกขา
คนบ้าเหี้ยอะไรลมตามซอกขา
นอนอาบแดดนี่ไงไหนอะมันนอนได้หรือเปล่า
ก็นอนได้นี่อ่ะลองนอนลองนอนลองนอน
แน่
อันนี้นอนอย่างนี้ อ่ะ นอนถูกต้องไหม อ่ะนอน มับ นี่อย่างนี้ว่ะ เฮ้ย คือแบบว่านอนท่าเดียวกันเลยอะโคตรโก้ หืม
ไอ้ท่าง่ายอะอันไหนอะ
ไม่รู้ทางไหนอ่ะทำไมอ่ะ นี่หรือเปล่า
เอออันนั้นอะอยู่ไหนอะ อันไหน
มันอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร281เออ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ออกแนวแบบโรคจิตปะวะ
ได้ข่าวมาว่า เชิญอะเชิญมีเด็กไหมจริงเปล่า
ว่า
อยู่อยู่สุดสุดสุดยิ่งล้วนอะ
เฉิน อ่ะ
ชื่อสปริงอะ
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ว้า
ไม่รู้อันนี้ Bun Reuang ไม่รู้ Bun Reuang ที่พูดอ้อเนี่ยคือกำลังฟังเราอยู่เข้าใจปะ
อ่ะฮะ
อืมเราพูดดีๆสิเราจะพูด
ก็คือเชโอเค ช่วงนี้เมื่อวานไม่อยู่ไงกลับบ้านเกิด
อ๋อ
ติดติดสำเนียง
อืม เป็นไรอ่ะ
คือ พูดดีๆอะพูดดีๆคือ
อ๋อ
เอ่มเขาแค่เฉินอะ เขาแค่อยากจะเปลี่ยนเรา
เปลี่ยนเราคือ
เมื่อก่อนอะเราเคยทำงานไม่ดีเพื่อที่จะหาเลี้ยงตัวเองใช่
ทำงานไม่ดี เออ
ที่เขาเรียกกันว่าไม่เล้าอ่ะไม่เล้าอ่ะ ใช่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 เราทำงานแบบนั้นแล้วเขาก็มาคุยกับเราแบบให้เราเปลี่ยนตัวเอง
อ๋อแม่เรา ก็ หืมตอนนี้ยังเป็นอยู่ปะเนี่ยโทรเข้าไม่พักเลยนะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งโทรมาได้ไหมไอสัตว์
เอ้า เหี้ยดูท่าน่าจะบ้า
มา เมื่อกี้ถึงไหน
คือพี่เฉินจะเปลี่ยนเราอ่ะ
ให้แบบว่าให้มีงานดีๆอ่ะแบบไม่ต้องไปทำงานแบบนั้นอ่ะ
อ่ะ อืม
เอาอีกแล้ว
ไม่แต่เราก็ไม่ได้ทำเองนี่เราเป็นแค่แม่เราไม่ใช่เหรอ
ไม่คือเราทำคนเดียว คือเราเหมือนแบบยังไงอะเราทำคนเดียวอะเข้าใจไหม
ไม่อย่างไรเขาไม่ได้เรียกว่าแม่เราหรือเปล่า
คือเราแบบรับงานอะ entertain อะ เราทำคนเดียว
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรแค่ entertain เฉยๆถูกต้องปะล่ะ
เราทำ เราทำทุกอย่าง เราทำคนเดียว
อ๋อหมายถึงกวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างนี้
ไม่ เอ่ม ถามสองดิสองรู้
อ๋ออ่ะสองใช้ไปถูบ้านกวาดบ้านถูพื้น
ใช่ถูหน้าถูหลังเลยอะแวนก็รู้
ถูหน้าถูหลัง มีนวดด้วยเหรอมีรับจ้างนวดด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่แวนกับสองอะมาถูด้วยกัน
ทำไมอะมันปวดเมื่อยเหรอมันก็น่าจะปวดเมื่อยแหละเพราะมันต้องนวเมื่อยก่อนมันเมื่อยมันนวดไปก่อนไอ้นี่ไง ก่อนไปต่างประเทศ
ก่อน อ๋อเฮ้ยไม่ใช่นานแล้วนานแล้ว เขามานวดมานวดกันเต็มเลยไอ้นี่ก็นวดไอ้กลวยไอ้กลวยอะ
นานแล้ว ใช่เหรอ
ไอ้กลวยก็มานวดใช่
ไม่มันก็แค่นวดเฉยๆหรือเปล่ามันก็ไม่ได้อะไรนี่
ใช่นวดนวดโหหลายที่เลยมันลงบันไดในครัวห้องนอนห้องน้ำ
อ๋อ อ๋อมันก็คือการนวดแผนไทยแบบใหม่ถูกต้องไหมมันก็ไม่ได้อะไรนี่ทำไมต้องไปเปลี่ยนให้พี่เฉินต้องเปลี่ยนด้วย
เขาคงคิดว่ามันเป็นงานไม่ดีไง
ใช่เพราะว่ามันแค่นวดแขนนวดขาไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นว่ามันไม่ดีเนี่ย
มันไม่ดียังไงวะนวดคนละคือนวดแผนไทยนี่คือมันไม่ดีเหรอ
แล้วเขาก็อยากจะ มัน มันไม่อื้อหือมันก็แบบ เอิมจึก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 กันอะมันจึกจึกกันอะเป็นงานที่มันต้องจึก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 กันอะ
อ๋อเข้าใจแล้วจากที่เรานวดแผนไทยด้วยเราก็เหมือนแบบว่าใจดีสาวบ้านเขาไม่ดีประมาณอย่างนี้ถูกต้องไหมก็เลยแบบหาอะไรแบบ <tsk> สวงสว่านมาเจาะให้มันดีถูกต้องไหม
ไม่ใช่จึกจึกแบบนั้นดิเอา มีอะไรกันอะ
อ๋อก็พูดสิแค่นั้นเองก็บอกดิว่ามีอะไรกันแค่นั้นจึ๊ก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 จะรู้ว่าอ๋อมัน
ใช่ใช่มีอะไรกัน กลัวว่ามันจะไม่สุภาพไงเพราะว่าก็คือนั่นแหละเขาก็ทำให้เราแบบเป็นคนดีขึ้นทำงานดีๆขึ้นตอนนี้เขาก็แค่แบบว่าจ้างให้เราอะทำงาน เพื่อที่เราจะได้มีเงินไงขายง่าย
อืม
คือเขาอยากเปลี่ยนเราไง
คนในแดนสี่นี่มันมีคนดีด้วยเหรอวะ
แดนซี่คืออะไรอะ
มันเป็นรหัสมอสเราไม่รู้หรอกช่างมันเถอะ
อืม ก็คือเขาก็แบบ เปลี่ยนจากคนไม่ดีก็ให้กลายเป็นคนดีๆอะ เพราะว่าแฟนเก่าเขาไม่กลัววันนั้นเราก็ปรึกษาเขาเขาก็คิดว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วก็เลยบอกเขาว่าเปล่าไม่ได้เป็นเราไม่ได้คุยกันเราจะคุยกันเฉพาะแค่ทำงานแบบถ้าเขามาจ้างเราเราก็ทำ
อ๋อ อืม
ตอนแรกเขาเหมือนจะเป็นนะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนอะดีที่สุดเพราะว่ามันยืนยาวกว่าการเป็นแฟนไงถูกไหม
อ๋อ
ใช่มันยืนยาวกว่าเวลามีอะไรก็ปรึกษากันนะดีกว่าเป็นแฟนกันนะเลิกไปก็ไม่ได้คุยกัน
แต่ การที่เราแอบชอบเนี่ยมันเป็นเพื่อนถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ด้วยความว่า สุดท้ายไงเราก็ต้องไปก้าวก่ายในชีวิตเขาถึงแม้ว่า มันไม่มีสิทธิ์อะเชื่อเถอะมันก็ต้องมีสักครั้งอะถูกต้องไหมล่ะ ก็อาจจะทำให้เขาอึดอัด
ใช่แต่ว่า ใช่เรา พยายามแบบทำงานของเราดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่าการเป็นเพื่อนกันอะ มันยืนยาวกว่า มันอยู่ได้นานกว่าใช่ไหมล่ะการเป็นเพื่อนกันมันอยู่ได้นานกว่าถูกไหม
อืมมันก็จริง
ใช่
ตอนนี้
ถ้าเป็นแฟนอะแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ เขาก็ไปเจอคนที่ดีกว่า
อืม
เราเป็นเพื่อนกับเขาดีกว่าเขามาจ้างงานเราเราก็ทำเราก็ได้ตังค์ไงเขาก็ได้ของ
อืม แล้วเป็นไงอะตอนนี้การที่เป็นเพื่อนแล้วเป็นไงมันรู้สึกยังไงอะ
รู้สึกดีกว่าการเป็นแฟนนะเราไม่ได้เป็นแฟนกับเขา เราแค่คุยคุยกันเฉยๆเราไม่ได้แบบว่า เป็นแฟนอะเหมือนที่เขาทำอยู่อะเพราะว่าเพื่อนบอกมาว่าเขามีแฟนแล้วชื่อสปริงว่าหวาน หวานกรุบกริบเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า อะไรที่อยู่นานๆเราก็อยากจะเป็นไง
อืม
แฟนเมื่อไหร่ก็หาได้เราอยู่เฉยๆอะเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาเราเอง
อื เข้าใจเข้าใจ มาหมดแล้วหมดช่วงโปรแล้วเนี่ยฮะเอามาอีก
อะไรช่วงโปรอะไรเฮ้ย10,000นานนะ10,000เนี่ย
ตังค์อะ เอ้า เราไม่ได้คุยเรื่องเวลาเราไม่ได้คุยเรื่องอะไรกันนี่จะรู้ไหมล่ะ
เอ้านี่ไงบอกให้รู้เลย
มีต่อเวลาไหม ถ้าต่อเวลาสองชั่วโมงละ2,000เอ้ย30
ต่อเวลา
นาที2,000
30 นาที2,000
เออ
ชั่วโมงหนึ่ง4,000งั้นก็2
อืม
ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งก็10,000ถูกไหม
อืม
อ่ะ2 ชั่วโมงครึ่งหมื่นหนึ่งเดี๋ยวติ๊บเดี๋ยวติ๊บ
ไม่แต่คือตอนเราต้องจ่ายก่อนดิ
เอ้า
จ่ายของเก่าก่อน
งั้นเดี๋ยวให้ อ่ะเดี๋ยวให้ก่อนอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ไม่มันไม่เกี่ยวก็เราเพิ่งมาดีลกันตอนนี้ไง
ขับรถ ขับรถ อ่ะเดี๋ยวให้อีก1,000
ไม่เอาเราก็ต้องให้ของครบดิ
15 นาทีไง ของครบอะไรเท่าไหร่
เอาแป๊บนึงเราให้มาเท่าไหร่
3,000 3,000นั้นครึ่งชั่วโมงนะ2,000ก็ต้องให้อีก 1,000 ไง
3,000 ไม่อันนี้คือเราต้องเคลียร์ล็อตเก่าก่อนถ้าล็อตใหม่ค่อยว่าไปอย่าง
โอ้โห
เข้าใจปะ เลขสาม
ไหน
เอามา
กูเสียฮะ5,000ได้ไหม
7,000 ไม่ 7,000 อย่าเหลี่ยมดิแค่นี้แค่นี้เนี่ยเราสุดท้ายเราก็ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเว้ย
5,000 ก่อนไง อ่ะงั้นตอนเนี้ยชั่วโมงหนึ่งก่อน7,000นะถ้าให้ไปก็ชั่วโมงหนึ่งให้ครบแล้วถ้าต่ออ่ะก็ค่อยว่ากัน
ไม่ไม่งั้นไม่เอาแล้วเธอถ้าจะโกงอย่างเงี้ยถ้าโกงคนทำมาหากินโควิดก็มีโควิดด้วยช่วงนี้ติดโควิดด้วยโควิดเยอะ
ลงเอ้า ไม่ได้โกงไง
แล้วคือก็ยังมาหากินอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องปะล่ะ
อะ ก็ได้วะ
เอามาดิ7,000อะเลขสาม เดี๋ยวมาเหลี่ยมดิเลขสาม อืม
ให้ไปนี่ก็คือชั่วโมงหนึ่งก่อนนะโอเคไหมให้มันครบก่อน
อะไรนะ
ถ้าให้ไป7,000อะให้ครบก่อนนะโอเคไหม โอเคไหม
ไม่มันก็เริ่มใหม่สิเราก็เริ่มใหม่ดีถูกต้องไหมล่ะ
โอ้ ชั่วโมงนึง
ไม่เราเนี่ย เราจะบิดแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้ใส่เหมือนเดิมสุดท้ายก็ไม่เคยเปลี่ยนแล้วบอกเคยจะเปลี่ยนตัวเอง
เอ้าก็เดทอะไรมันก็เสียเยอะดีก็7,000ที่มันยังไม่ครบเลย
มันโคมัน
ก็เราไม่ถามไง
ไม่เราอ่ะไม่ถามว่าเออเขาคิดราคาเท่าไหร่ถูกต้องไหมเราอยู่ดีปุ๊บเราก็บอกว่าให้ลงน้ำ
ก็บอกว่าเรามาทำข้อตกลงเราก็บอกว่าไม่ไม่ แล้วเราจะตกลงกันยังไง
ไม่ อะไรยังไม่ได้พูดเลยบอกว่าไม่
เราอะ เราบอกว่าทำข้อตกลงเราก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ไปเลยไปเลย เราพูด อย่าตีปากเลย
เอามา7,000เลขสาม
ชั่วโมงนึงโอเคไหม
อืม
อ่ะตี
โอเคเริ่มใหม่ แค่นั้นแหละ
ฮะ
หลังจากนี้ชั่วโมงละหลังจากนี้20 นาที3,000โอเคไหม เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้16 นาทีละ
ไม่เป็นไร ยังถือว่าเงินที่ให้ไปก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า โละตู้อยู่ ทองมันดี
อะไรนะ
นี่เดี๋ยวต้องเอาเหรียญทองให้ ให้เฉิน ช่วยช่วยซื้อใช่
ใช่เหรอ
ได้อีกเท่าไหร่วะ30,000
งั้นขอ10,000 ได้ไหม
แล้วเขาให้ทำกระสุนปืนอีกก็ได้อีก40,000ก็ถือว่าดีเพราะตอนนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทำงานกับคุณลุง
คุณลุงอะไรอ่ะ คุณลุงอะไรอ่ะ
คุณลุงสา
คุณลุงอะไรนะ
คุณลุงสา
คุณลุงซา ใครวะ
เป็นคุณลุงนี่แหละ
อืม
ก็ถือว่า เราก็รวยนี่ เราก็รวย
รวยอืม
ใช่
เราสามารถรวยขึ้นมากกว่านี้อีกเว้ยถ้าเราจะทำอีกเชื่อเถอะ
ใช่เหรอแล้วสรุป
ใช่
สาวคนนั้นว่าไง
ใครอ่ะ
ที่เราพูดถึงเขาคือเขาเป็นอะไรเขาทำงานอะไร
ช่างเหอะมันเศร้า
เศร้าเหรอ
ใช่
กินเหล้าปะ
อะไรนะ
กินเหล้าไหม
กินเหล้าที่ไหน
กินเหล้าไง
ที่ผับเหรอ
นี่ไงตรงนี้ก็กินได้ที่ไหนก็กินได้หมด
ผมไม่ได้ต้องไปที่ผับ
โถทำไมจะกินไม่ได้
ปวดหัวไง
อะไร
ปวดหัว
นี่กินได้
ยังไง
นี่ไง วิสกี้ไหม ไวน์ก็ดี
กินเบียร์ดีกว่า
ไม่เครียดไม่เครียดผู้หญิงมีตั้งเยอะ เราไม่ต้องไปรีบหาเดี๋ยวถ้ามันจะมีเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
ไม่ เรื่องรักเขา
เรารักเขาขนาดนั้นเลยเหรอแล้วถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงที่ดีกว่าเขาแล้วทำให้เราลืมเขาได้อะ เราจะกลับไปหาเขาไหม เขาก็มีคนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
จำไว้นะเว้ย คนดีกับคนเหี้ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายไงคนเหี้ยมันก็ต้องทำร้ายคนดี
คนเที่ยอย่างก็ต้องทำร้ายคนดี
ใช่
ทำร้ายยังไงอะ
ทางความรู้สึกไง
ทำไมบทไม่เจอ คือยังไงนะทำร้ายอ๋อทำร้ายความรู้สึกก็คือ เราเป็นคนไม่ดีถูกไหมแต่เราไปทำร้ายความรู้สึกที่เขาดีกับเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ก็คือเขารับไม่ได้
มันไม่มีใครรับได้หรอก
ก็ในเมื่อ ในเมื่อเขาไม่เอาเราแล้วเราทำไมเราไม่ลืมเขาอ่ะ เขาไม่เอาเราแล้วนะเว้ยคำว่าไม่เอาอ่ะ เราก็น่าจะรู้ตัวเองดิ
ทำไมอะคนเหี้ยยังรอ
เอาก็เขาไม่เอาเราไงเขาเจอคนที่ดีกว่าเขาก็ต้องไป
เขาดูเหมือนเขาเชื่อง่ายเลยเว้ยคนดู อะไรนะ
คนเฮี้ยก็ต้องอยู่กับคนเฮี้ยดิแล้วก็หาคนเฮี้ยดิ
ก็ใช่ไง
มันจะไป เออแล้วเขาก็ดีไม่ใช่หรอ
ก็ อืมเขาดูเหมือนเออเออเหมือนติงตองติงตองดี
เออ เขาเฮี้ยไหมล่ะ
ไม่รู้อะ
แสดงว่าเราเฮี้ยไง เราก็อย่าไปทำให้เขาเฮี้ยตาม
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
ให้เขาอยู่ของเขาอะดีแล้ว
ก็เราไม่รู้ไงว่าเขาเหี้ยหรือเปล่าเราก็เลยอยากจะคุยไงแต่มันก็ไม่ได้คุยอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้คุยอ่ะรู้จักปะ
อกหักตั้งแต่ยังไม่คุยเอาอย่างนี้เอาเป็นว่า ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก
ร้องเพลงทำไมเนี่ย
ไม่ได้ร้องเพลง นี้ ต้องดื่มกาแฟ
อยู่ดีร้องเพลงให้ฟังเลย
ไม่ได้ร้องเพลง เพลงนี้ต้องเข้าแล้วแทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ แทนชงกาแฟ ด้วยความหวาเหว ได้ไหมได้ไหม
รวยใช่ไหม
แทนชงกาแฟ เพื่อความเอาเท สาวสาวเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า HBA
ตาเหลือกเคยตาเหลือกใส่ไฟปะ
ตาเหลือกใส่ไฟเป็นไงอะ
เคยปะ
ไม่เคย
อ๋อเหรอ
ใช่ มันเป็นยังไง
เราเหมือนไง เหรอ
เออ เป็นไงบ้าง
เป็นไงคือ
สบายดีไหม
สบายดี
กินข้าวยัง
กินแล้ว
อาบน้ำยัง
หมดเวลาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเอามา
เกิ
อีก 3,000
นยังไม่ครบเลยยังไม่ครบเลย
อีก3,000
โอ้โห
ก็20 ไง
ยังไม่ครบเลย20อะไรครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ยังไม่ครบเลยเนี่ยเพิ่งครบเนี่ย
ก็เนี่ย เอามา
จับเวลาอยู่เนี่ยจับเวลาอยู่ แต่อย่าเลี่ยมปัดติ
อย่าไปแล้วนะไปละ
เอ้ยเกินเกินเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อะไร 30 อะไร3,000อะไรเรา10,000 เมื่อกี้อะ
เอามา 30 เอามา 3,000 โคตรเหลี่ยมเลย ไปดีกว่า
เราอะอย่าเพิ่งเหลี่ยมด
เจอแต่คนิเหลี่ยมๆนิสัยอย่างนี้เหมือนเดิม
ไม่ให้ขึ้น
เจอแต่คนเหลี่ยม
ไม่ให้ขึ้น กดไปเถอะทั้งวันมันก็ไม่ได้ขึ้นอะ
หืมหืม สักทีไหม หืมหืมขาแข็งเหรอ หืม
บอกแล้วว่าดูดมมาเยอะดมมาเยอะ
<laughs> ขาแข็งเหรอขาแข็งเหรอขาแข็งเหรอ
ดมมาเยอะดมมาเยอะ
ขาแข็งใช่เปล่าเออ
บางทีก็จะเจ็บนะเจ็บอยู่นะ
เออ ก็ปล่อยดิขาแข็งใช่ไหม
ปล่อยแล้วนี่ยัง
ไปเดี๋ยวไปส่ง ลง
อะไรมือหนึ่งยังไม่ครบเลย
ครบแล้ว <laughs>
ฮ่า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  เดี๋ยวพี่พาเที่ยว
พาไปเที่ยวไหนครับพี่
เนี่ยมีที่เด็ดอยู่